โอ้เก่งจังเลย ปั่นมาทางนี้ถ้าปั่นมาใกล้หน่อย ไปปั่นจะปั่นไปหาปู่ใช่ไหม ไปปั่นไปหาปู่ไป
พ่อเห็นพ่อไหม
เห็นที่ ไปซิ่งเลย ถ้าไม่เห็นปู่ก็กลับมานะห้ามไปห้ามไปที่อื่นนะ โอเคไหม ไปซิ่ง
ถ้าไป ที่อื่นอ่ะหมาจะกัดแล้วพี่ก็จะจับ
ใช่ ใช่ค่ะเดี๋ยวคนอื่นเขามาจับหนีจับพี่อ้วนหนีไปเรียกค่าไถ่นะ
ไม่รู้ใครก็ไม่รู้
จับไปเจาะตาไปนั่งขอทานนะ
ไม่รู้ใครก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้สิไป ซิ่ง ถ้าไม่เห็นรีบกลับมานะบ๊ายบาย ไปแรงๆเลยปั่นแรงๆ